สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะในวันนี้นะคะค่าบเรียนวิชาพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนเราก็เรียนออนไลน์ในสัปดาห์ที่10แล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝน,นจะสอนในเรื่องประโยคค่ะไปเริ่มเรียนเลยนะคะก่อนอื่นเรามาดูองค์ประกรอบของประโยคก่อนนะคะ องค์ประกอบของประโยคมีภาคประธานคือส่วนที่เป็นผู้กระทําหรือแสดงอาการซึ่งเป็นคำนามหรือคำสรรพนามแบ่งเป็นประธานและบทขยายประธานต่อไปองค์ประกอบที่2ภาคแสดงคือส่วนที่แสดงอาการหรือความเป็นไปของประธานแบ่งเป็นกริยากรรมบทขยายกรรมและบทขยายกริยา ซึ่งบางประโยคอาจมีเพียงบทขยายกิริยาหรือบทขยายกรรมเท่านั้นบางประโยคมีบทขยายทั้งกิริยาและกรรมและบางประโยคไม่มีบทขยายตรงนี้นะคะองค์ประกอบของประโยคก็จะมีอยู่สองส่วนก็คือภาคประธานและภาคแสดงนะคะต่อไปนี้คุณครูฝนจะให้นันเกเรียนมาดูนะคะแผนผังเกี่ยวกับองค์ประกอบของประโยคนะคะอันแรกนะคะจะเป็น เราจะเป็นประโยคนะคะต่อมาเราก็จะแบ่งเป็นสองส่วนคือภาคประธานภาคประธานก็จะมีบทประธานและก็บทขยายประธานนั่นนะคะต่อไปภาคแสดงภาคแสดงจะมีบทกิริยาบทกรรมบทขยายกรรมบทขยายกิริยาหรือมีกิริยาช่วยแล้วก็มีส่วนเติมเต็มนะคะทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบของประโยคนะคะ ต่อไปประโยคเพื่อการสื่อสารประโยคเพื่อการสื่อสารเราแบ่งลักษณะของประโยคออกเป็น6ชนิดได้แก่ประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธประโยคคำสั่งประโยคแสดงความต้องการและประโยคขอร้องเรามาดูรายละเอียดของแต่ละตัวกันดีกว่านะคะชนิดแรกนะคะก็คือประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าคือประโยคที่มีเนื้อหารายละเอียดเพียงเพื่อให้คนฟังรับทราบรับรู้เพียงเท่านั้นว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่อย่างเช่นวันนี้แม่พาเราไปกินซุกกี้ MK ฉันชอบอ่านหนังสือวรรณคดีไทยมาก ตรงนี้นะคะเป็นตัวอย่างประโยคบอกเล่านะคะเพียงบอกให้เรารับรู้เท่านั้นว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะต่อไปนะคะประโยคที่2ประโยคปฏิเสธคือประโยคที่บอกถึงการไม่ยอมรับข้อเสนอหรือข้อตกลงต่างๆซึ่งมักจะมีคำว่าไม่ไม่ใช่ไม่ได้ประกอบอยู่ในประโยคด้วยเช่น แม่ยังไม่ได้กลับบ้านเลยฉันไม่ต้องการทำการบ้านตอนนี้ฉันไม่รักเธอนะคะเด็กๆจะสังเกตว่าจะมีคำว่าไม่ได้ไม่ไม่ต้องการนะคะหรือคำว่าไม่อยู่นะคะคำพวกนี้นะคะถ้าอยู่ในประโยคมันจะเป็นประโยคปฏิเสธนะคะต่อไปชนิดที่3เป็นประโยคคำถาม ประโยคคำถามคือประโยคที่ต้องการคำตอบในสิ่งที่ถามมีอยู่สองลักษณะคือ3.1ประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบเป็นคำอื่นแทนที่จะใช้คำถามเป็นคำถามปลายเปิดตอบแบบไหนก็ได้มักจะมีคำว่าอะไรใครเหตุใดอย่างเช่นอะไรอยู่ในกล่องใบนี้คำตอบอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ต่อ,อไปเหตุใดถึงมาโรงเรียนสายเหตุใดเป็นร้อยเป็นพันก้ที่จะตอบได้นะคะเราก็ตอบสามารถตอบได้เลยต่อไป3.2ประโยคคำถามท,าที่ต้องการคำตอบรับหรือปฏิเสธซึ่งมีคำว่าไหมหรือหรือไม่อยู่ในประโยคเช่นเธอจะไปดูหนังกับฉันไหม เธอชอบดูดาราหรือเปล่านะคะตรงนี้ก็จะเป็นประโยคคำถามนะคะนี่คือตัวอย่างประโยคคำถามต่อไปชนิดที่4ประโยคคำสั่งประโยคคำสั่งคือประโยคที่บอกให้ผู้ฟังได้ปฏิบัติตามให้ทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือไม่ให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแบ่งออกเป็น2ลักษณะคือ 4.1ประโยคคำสั่งให้ทำมักนิยมใช้คำกริยาขึ้นต้นประโยคหรือใช้คำว่าจงขึ้นต้นและในประโยคมักจะมีคำว่าชีนะหน่อยอยู่ในประโยคนั้นด้วยเช่นตัวยอย่างเช่นเธอจงทำงานที่กูสั่งให้หน่อยให้เสร็จนะเดินให้มันดีๆหน่อย 4.2เป็นประโยคห้ามหรือสั่งไม่ให้ทำมักรับประทานไว้และใช้คำว่าอย่าหรือคำว่าห้ามอย่างเช่นห้ามออกนอกบ้านเวลากลางคืนอย่าส่งเสียงดังต่อไปเป็นประโยคแสดงความต้องการนะคะประโยคแสดงความต้องการคือประโยคที่บอกถึงความต้องการความอยากได้ ความอยากมีความอยากเป็นหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเราจะต้องพบว่ามีคำว่าต้องการปรารถนาประสงค์อยู่ในประโยคนั้นด้วยมีคำว่าต้องการปรารถนาแล้วก็ประสงนะคะอยู่ในประโยคงเช่นเขาต้องการที่จะเป็นที่มีชื่อเสียงนะคะสังเกตจะต้องมีคำว่าต้องการอยู่ในประโยคนะคะนี่ตรงนี้ โตขึ้นมาหนูอยากเป็นคุณหมอนีคำว่าอยากนะคะตรงนี้นะคะ่ะต่อไปผมอยากมีรถสักคันไว้ขับไปเที่ยวนะคะอยากมีฉันมีความปรารถนาที่สอบได้ที่1นนี่นะคะมีปรารถนานี่คือตัวอย่างประโยคแสดงความต้องการนะคะ ต่อไปเป็นประโยคสุดท้ายนะคะชนิดที่6เป็นประโยคขอร้องประโยคขอร้องคือประโยคที่ขอให้ผู้ฟังทําสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ซึ่งผู้ฟังจะทําหรือไม่ทําก็ได้จะแตกต่างจากประโยคคําสั่งซึ่งประโยคขอร้องจะรวมไปถึงประโยคชักชวนหรือ ประโยคอนุญาตซึ่งมีคำว่าการุณาโปรดวานขอช่วยอยู่หน้าประโยคและจะมีคำว่าชิหน่อยนะหน้าอยู่หลังประโยคเช่นช่วยหยิบดินสอให้หน่อยกรุณาเข้าแถวเธอช่วยทำการบ้านหน่อยนะนี่นะคะคือตัวอย่างประโยค ขอร้องนะคะจะมีคําว่าช่วยกรุณานะคะในประโยคนะคะและจะมีคําว่านี่นะคะคือคําที่มักจะอยู่หน้าประโยคนะคะและจะมีคําว่าชี้เนี่ยคันอยู่หลังอยู่หลังประโยคอย่างเช่นช่วยหยิบด,ดินสอให้ให้หน่อยนะคะเนี่ยนี่คือตัวอย่าง ประโยคขอร้องนะคะทั้งหมดก็ครบแล้ว6ชนิดนะคะก็จบไปแล้วนะคะเด็กๆสําหรับประโยคนะคะต่อไปนี้คุณครูฝนจะให้เด็กมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะจงแต่งประโยคดังต่อไปนี้อย่างละหนึ่งประโยคนะคะ1คือประโยคบอกเล่า2ประโยคปฏิเสธ สามประโยคคำสั่งสี่ประโยคแสดงความต้องการห้าประโยคคำถามและหกประโยคขอร้องทั้งหมดนะคะมีอยู่หกชนิดครูจะให้นักเรียนแต่งประโยคนะคะชนิดละหนึ่งประโยคเท่านั้นนะคะทั้งหมดก็จะมีหกประโยคหกชนิดนะคะเด็กๆอย่าลืมไปทำกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝนก็ขอตัวราไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ